เรา เรื่องการแก้ไข ไฟป่าและหมอกควัน ว่าก็เป็นนโยบาย ขึ้นไป แล้วให้ทางท่านนายวันนี้ท่านนายอำเภอแจ้งในที่ประชุมประจำเดือนให้กับท่านแจ้งการเตรียมการและป้องกันการป้องกัน โดยกระทรวงทรัพย์ ไม่เสี่ยงแล้วเนี่ยมันเกิดแล้วเนี่ย ฝ่ายเลขานุการท่านเกิดครับ
ไม่ค่อยชัดนะครับ ก็ในเรื่องนี้นะครับเป็นเรื่องที่ขออนุญาตนำเรียนเพิ่มเติมนะครับ ก็เป็นเรื่องที่ทางส่วนกลางก็คือกองบัญชาการแห่งชาตินะครับได้มีข้อสั่งการมาให้ทุกจังหวัดนะครับว่าให้มีการเตรียมการเรื่องของการป้องกันและแก้ไขปัญหาเรื่องไฟป่าและหมอกควันในช่วงฤดูแล้งนี้นะครับของปี 59 ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยก็คงจะมานำมาปฏิบัติภายใต้ในเรื่องของกองบัญชาการ ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดนะครับในโครงสร้างนี้ ซึ่งทางจังหวัดก็ได้มีการจัดมีการจัดตั้งศูนย์บัญชาการเหตุการณ์แล้วคงต้องมีเจ้าหน้าที่หรือเจ้าภาพรับผิดชอบ ซึ่งเรื่องนี้ในเรื่องของหมอกควันและไฟป่านี้นะครับ ทางกองบัญชาการได้ทราบนะครับว่าศูนย์ในการเฉพาะกิจนั้นประกอบอยู่ภายในที่เดียวกัน ที่หนึ่งคือผู้ปฏิบัตินั่นคือศูนย์อำนวยการเฉพาะกิจจะมีกระทรวงทรัพย์เป็นพระเอกมีผมเป็นเลขาในภาพของจังหวัดกาญนะครับ ในฐานะผู้ปฏิบัติ อีกชั้นหนึ่งขึ้นมาก็คือศูนย์บัญชาการเหตุการณ์จังหวัด ซึ่งเป็นไปตามพรบปภ50ตามโครงสร้างของกองอำนวยการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดนะครับ อยู่ภายใต้เรื่องของศูนย์บัญชาการ ป้องกันและบรรเทาภัยชาตินะครับ อันนี้ก็จะทำสองเพราะฉะนั้นจะมีทั้งฝ่ายที่เป็นฝ่ายสนับสนุนจะเป็นทั้งฝ่ายนะฮะเพราะฉะนั้นวันนี้ก็เลยเป็นวันที่มามองดูว่า